ตำบลบ้านเกาะมีพื้นที่ ยี่สิบจุดห้าสี่เจ็ด ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ไร่ ควบคุมพื้นที่ แปด หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ หนึ่ง บ้านพันธุวงศ์ หมู่ที่ สอง บ้านวัดเกาะ หมู่ที่ สาม บ้านหน้าวัด หมู่ที่ สี่ ยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลบางปลา หมู่ที่ ห้า บ้านสิริมงคล หมู่ที่ หก บ้านคลองแสม หมู่ที่ เจ็ด บ้านอ้อมโรงหีบ หมู่ที่ แปด บ้านปากบ่อใหญ่จากข้อมูลทะเบียนราษฎร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าตำบลบ้านเกาะมีจำนวนประชากร ห้าพันสามร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือน ประชากรรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบแปด คน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนดำเนินการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปฐจำนวน สองพันหกร้อยห้าสิบสาม ครัวเรือน คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สี่สิบเก้าจุดแปดประชากรส่วนใหญ่อยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป มีรายได้เฉลี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบห้าจุดห้าศูนย์ บาทต่อคนต่อปี ด้านการจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ จี ไอ เอส เพื่อพัฒนาชีวิตมีการกำหนดรายละเอียดสัญลักษณ์ปักหมุด สถานที่สำคัญที่เป็นปัจจุบัน และเผยแพร่ทางการจัดทำสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ จี ไอ เอส ทั้งเว็บไซต์และ Facebook เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการใช้ข้อมูล วิเคราะห์ปัญหาในด้านต่างๆต่อไป โดยมีกระบวนการทำงาน คือประชุมขับเคลื่อนงานสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำบลบ้านเกาะ โดยอาศัยข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้อง อาทิข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน กชชสองค ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการใช้โปรแกรม ซี ไอ เอ เพื่อออกแบบในการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนทั้ง ห้า ด้าน ได้แก่ด้านอาชีพ ด้านการจัดการความเสี่ยง ด้านการบริหารจัดการชุมชน ด้านการจัดการทุนชุมชน และด้านการขจัดความยากจน ซึ่งผลการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยเครื่องมือ ซี ไอ เอ สามารถสรุปประเด็นการพัฒนาได้ดังนี้ หมู่ที่ หนึ่ง หมู่ที่ สอง หมู่ที่ สาม หมู่ที่ ห้า หมู่ที่ หก หมู่ที่ เจ็ด และหมู่ที่ แปดจากนั้นนำมาสรุปผลจัดอันดับการพัฒนาระดับตำบลได้ดังนี้ อันดับที่ หนึ่ง การจัดการความเสี่ยงชุมชน และอันดับที่ สอง การขจัดความยากจน โดยมีการดำเนินงานขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตในด้านการบริหารจัดการ คือมีการวิเคราะห์ข้อมูล มีการดำเนินงานผ่านกระบวนการทำงาน โดยขั้นที่ หนึ่ง สร้างความเข้าใจร่วมกัน ผ่านการประชุมสร้างความรู้ความเข้าใจร่วมกันระหว่าง ผู้นำ ประชาชน และหน่วยงานภาคี เพื่อขับเคลื่อนงานสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ตำบลบ้านเกาะ โดยอาศัยข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้อง ขั้นที่สอง กำหนดความต้องการร่วมกัน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลระดับตำบล เช่น แผนพัฒนาตำบล ขั้นที่สาม ร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศตำบลต้นแบบ ผ่านโปรแกรมช่วยวิเคราะห์ ซี ไอ เอ เพื่อออกแบบและชี้เป้าในการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนทั้ง ห้า ด้าน ขั้นที่สี่ ร่วมกันขบคิดและสังเคราะห์ให้เกิดกิจกรรมโครงการที่จะช่วยพัฒนาและต่อยอด ผ่านเครื่องมือ สวอต จุดเด่นจุดด้อยโอกาสและอุปสรรคของตำบล โดยพบว่าตำบลบ้านเกาะมีจุดแข็งเรื่องศิลปวัฒนธรรมของชาวไทยเชื้อสายรามัญที่ในทุกเทศกาลสำคัญ ชาวรามัญจะแต่งกายด้วยเครื่องแต่งกายที่แสดงออกถึงอัตลักษณ์ ผ้าสบายมอญ พร้อมหอบหิ้วปิ่นโตเข้าวัดทำบุญเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา อีกทั้งในตำบลบ้านเกาะยังมีการดำเนินกิจกรรมในการแก้ไขปัญหาอื่นๆ เช่น โครงการทำกระเป๋าสานจากเส้นพลาสติก ทำร่มผ้าไทย รวมไปถึงปักสบายมอญ และโครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาโมเดลและจากการวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศตำบลต้นแบบข้างต้น ก่อเกิดเป็นโครงการสานตะกร้า สานสายใยในครอบครัว เพื่อมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาการจัดการความเสี่ยงของชุมชนในตัวชี้วัด ครัวเรือนมีความอบอุ่น และส่งเสริมให้ครัวเรือนมีรายได้เฉลี่ยเพิ่มมากขึ้น เพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจน โดยโครงการดังกล่าว คาดหวังให้ครัวเรือนได้ทำกิจกรรมดีๆร่วมกัน มีการสื่อสารพูดคุย ถ่ายทอดความรู้จากรุ่นสู่รุ่น พร้อมฝึกความคิดสร้างสรรค์ และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ หรือต่อยอดสร้างอาชีพเสริมให้ครัวเรือนในชุมชน อีกทั้งยังช่วยสรรสร้างศิลปหัตถกรรมเฉพาะตนที่ถักทอเป็นลวดลาย คล้ายสายใยในครอบครัว ขั้นที่ห้า การเผยแพร่และดำรงรักษา มีการเผยแพร่การประชาสัมพันธ์ ขั้นตอนการดำเนินงาน และผลกิจกรรมผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรสาคร และเว็บไซต์กรมการพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรสาคร